ก็จริงๆมันเป็นความตั้งใจส่วนหนึ่งที่คือว่าพอเราได้ได้เรียนรู้การฝึกจิตนะครับตั้งแต่ที่ได้ฝึกจิตกับหลวงพ่อหลวงลุงมาสักระยะหนึ่ง เราก็ เราก็เริ่มเข้าใจเริ่ม เริ่มเข้าใจละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นจากที่แบบดูจิตไว้แค่คำคำเดียวเนี่ยแหละ แล้วเราก็ค่อยๆปฏิบัติซ้ำๆบ่อยๆ ฟังซ้ำๆได้อยู่กับคนนั้นฟังคนนี้ความเอ่อความรู้สึกจากคนนู้นคนนี้ในการในการปฏิบัติธรรมฝึกจิต ฟังคนนี้แนะนำบ้างฟังคนนู้นแนะนำบ้างอะไรบ้างแล้วก็เราก็ทำกับตัวเองเพียรใช้ความเพียรทำไปเรื่อยๆครับรู้สึกมั่งไม่รู้สึกมั่งทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับก็ ก็คิดว่า ในระดับที่เราปฏิบัติมาสักระยะหนึ่งเราเริ่มเราเริ่มรู้สึกว่าเออมันมีมันมีการเปลี่ยนแปลงของของของตัวเรา มันเหมือนแบบมันค่อยๆเปลี่ยนแปลงจากข้างในนะครับมันเริ่มรู้สึกมากขึ้นหลายๆอย่างที่ คำเดิมสมมติอย่างที่หลวงพ่อหลวงลุงเคยสอนสมมติคำคำเดียวอย่างเงี้ย ความคิดก็ส่วนอยู่ความคิดอะไรแค่เนี้ยเราก็ได้ยินแค่นั้นแหละพอแล้วพอพอเราเข้าใจมันละเอียดขึ้นว่าความคิดอยู่ความคิด มันเป็นยังไงความแค่คำเดิมว่าความคิดก็ส่วนความคิดเนี่ย มันมีความหมายที่มันละเอียดลึกคำพูดคำเดียวประโยคเดียวกันรู้สึกว่า มันมีความหมายมากขึ้นกว่าเดิมมันมีเราเราเริ่ม เราเริ่มเข้าใจเริ่มรู้สึกแค่ความหมายคำนี้มันเอออ๋อมันมันแยกกันยังไงจิตกับความคิดมันแยกกันยังไงมันสำคัญมากขนาดไหนที่บอกว่าแค่แยกจิตกับความคิดออกจากกันได้
อืม
ก็ความคิดก็ปล่อยความอยากคิดอะไรก็คิดไปจิตก็ดูจิตไว้อะไรเงี้ยแต่เดิมเนี่ยเราใช้การ รู้สึกว่าต้องดูจิตตลอดเวลาเวลามีความคิดความคิดเราอยู่ตรงนี้เยอะๆแล้วเราใช้วิธีการพุ่งมาตรงเนี้ย
พยายาม
พยายามมากคือแบบว่า
ตั้งใจมาก
ดูจิตสิก็จะกระชากจากหัวลงมาตรงนี้ปุ๊บ มันมันมันไม่ใช่อย่างนั้นคือใช้วิธีนั้นมาโดยตลอดนะ
อืม
อยู่ความคิดเอาความคิดปุ๊บมานี่เอา
อึดอัดไหม รู้สึก
ก็เดิมอีก <laughs> ว่าอ่ะ
อืม
มันก็คืออย่างที่จริงมันก็คือยังเป็น part ของความคิดอยู่ผมว่ารู้สึกว่ามันก็ยังไม่ใช่การดูจิตที่แท้จริงแหละเราก็เคยจำได้ดูจิตไว้เอาก็ไม่มีอะไรรู้สึกวุ่นๆมากเลยดูจิต แต่ว่าพอพอพอเริ่มเข้าใจมากขึ้นว่าจริงก็คือคือ มันต้องปล่อยก่อน
อา
ต้องปล่อยความคิดปล่อยให้เขาปล่อยก็ปล่อยปล่อยไป
อืม
พอปล่อยแล้วมันแยกของมันเองมันไม่ใช่เราไม่ใช่พยายามที่จะแบบอยู่ที่แบบ มันเหมือนเป็นเส้นอ่ะเขารู้สึกเหมือนเส้นว่าอย่างเงี้ยแล้วเราบุ๊บลากมาจิกหัวมันลงมาตรงเนี้ย
แต่ก่อนเรามีความรู้สึกว่าเหมือนแบบพอหลวงพ่อบอกว่าต้องดูจิตปุ๊บความคิดมันจะดับไง
ใช่
คือมีความคาดหวังอยู่ว่าแบบฉันต้องไม่คิดไง
คือ
มันก็เลยยิ่งเครียดเข้าไปใหญ่เลย
ใช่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 ก็รู้สึกว่าเอ้ยตอนนี้ไงดูจิตกูดูอยู่เนี่ยทำไม ดูเนี่ยจิตดูเนี่ยอ๋อแล้วมันก็ไม่เห็นหายเรารู้สึกว่าโอเคอ๋อพอเรา
อืม
นิ่งๆอ่ะคือมันต้องปล่อยมันต้องปล่อยวางคำเหมือนต้องปล่อยวางความคิดก่อนแยกแยกความคิดความคิดก็อยู่สู่ความคิดเนี่ย
ค่ะ
พอปล่อยเขาไปเขาก็อยู่ของเขาอย่างนั้นแหละ
อืม
แล้วจิตมันก็มาอยู่ที่จิตของมันเองโดยโดยอัตโนมัติโดยธรรมชาติของของจิต คืออ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองเริ่มรู้สึกว่าอ๋อเวลามันแยกมันแยกอย่างนี้นี่เองเราเราแค่ เราบังคับอ่ะเหมือนบังคับว่าความคิดมันไม่ควรจะคิดอ่ะ
อา
เราควรจะแยกมันวันนี้แล้วเราก็เลยใช้วิธีนี้มาโดยตลอดแล้วบอกอ้าวเราไม่มีอะไรเลยดูจิตทุกวันเลยเหมือนเดิมเด๊ะ
ไม่เปลี่ยนแปลงเลย
ใช่พอโอเคพอเราเริ่มพอเราเริ่มสบายสบายอ่ะคือคือด้วยด้วยความเราทำบ่อยมาก
ค่ะ
ทำบ่อยทำบ่อยๆจนรู้สึกว่าอ๋อ จริงๆก็ทำทำไป <laughs> ปรากฏว่าเออปล่อยเขาปล่อยปุ๊บเออมันสบายนะ
อืม
มันไม่ต้องไปไปเพ่งว่ามันจะต้องย้ายไปตรงไหนยังไงก็เอาก็ปล่อยปล่อยกันความคิดก็ปล่อยก็ทำไปแล้วก็เออรู้สึกว่ามันแยกแยกได้แล้วพอแยกปุ๊บเนี่ยมันเริ่ม มันเริ่มเข้าใจไอ้คำว่าเข้าใจเนี่ยมันเริ่มเข้าใจว่าอ๋อมัน ดูจิตมันเป็นอย่างนี้มันพอแยกความคิดก็ปล่อยเขา เราเหมือนแบบข้างนอกก็ทำไปเหมือนที่ลุงบอกข้างนอกก็ทำไปข้างในก็ดูจิตไว้อ๋อ
ตามเหตุและสถานการณ์
ใช่ข้างนอกทำไปก็เราก็ทำอยู่เนี่ย
อืม
เมื่อก่อนก็ทะเลาะกับตัวเองเราก็ทำอยู่เนี่ยติดก็ดูอยู่เนี่ยอะไรเงี้ยแต่อ๋อพอปล่อยพอปล่อยปุ๊บอ๋อข้างนอกเขาก็ทำเข้าไปข้างในก็ก็
อืม
อยู่เขาอย่างเงี้ยครับมันเริ่มรู้สึกว่าโอเคมันเริ่มมีการพัฒนาอะไรบางอย่างจากจากการที่เราทำไปเหมือนเหมือนทดลองวิทยาศาสตร์เลยนะ
ค่ะ
มันต้องค่อยๆทำทดลองถูกลองผิดทดลองถูกทดลองผิดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย เพราะงั้นเนี่ยการที่เรา เราเลยตั้งใจว่าโอเคไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเนี่ยเราอย่างมาที่เขาใหญ่เลยอะไรเงี้ยเราก็พยายามจะแบบเผยแผ่อะสอนต่อบ้างอะไรบ้างซึ่งจริงส่วนตัวเนี่ยแทบจะไม่เคยสอนใครเลย ไม่ ยังไม่ค่อยกล้าจะที่สอนใครว่าดูจิตไว้นะดูทำอย่างนี้อย่างนี้นะเราก็ไม่ ไม่กล้าที่จะสอนขนาดนั้นอาจจะแบบคนใกล้ๆตัวอย่างแม่อย่างเมียที่บ้านอะไรประมาณนี้ได้แต่ว่า จะมาสอนคนอื่นเลยเราก็รู้สึกว่าเออเราเรายังไม่ไม่กล้าที่จะสอนเขาประมาณนั้นเพราะจริงเมื่อก่อนเนี้ยเคยไปแบบปฏิบัติเขาเรียกอะไรไป ปฏิบัติกรรมฐานนะแบบไปบวชอยู่เป็นเรื่องเป็นยังแล้วแบบ
อา
ดูยานหนึ่งยานสองยานสามอะไรเงี้ยแล้วก็มีพระอาจารย์ขู่เยอะว่า
โอ้มีสเต็ปเลย
ถ้าเราสอนคนอื่นผิดเนี่ยเป็นบาป ที่เขาจะมีทดสอบอารมณ์สมัยนู้นอะไรเงี้ยเมื่อก่อนโอ้ยสมัยบวชไปอยู่ป่าอะไรเงี้ยก็มีนะครับสมัยก่อนนานมากแล้วก็
อ๋อ อือฮึ
มันก็เลยรู้สึกเออเราก็ยังไม่เคยไม่ค่อยกล้าสอนใครเพราะรู้สึกติดกับตรงที่ว่าสอนผิดนี่มันบาปนะอะไรเงี้ยก็เลยตอนนี้ก็เลยพยายามจะไม่ไม่ยังตอนแรกๆยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สอนใครมากพอเราเริ่มเข้าใจปุ๊บโอเคเราก็เริ่ม
อืม
เรียกว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์ดีกว่าว่าโอเคประสบการณ์ดูจิตของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างควรจะต้องทำยังไงบ้างเรารู้สึกยังไงกับเวลาเขาส่งกระแสมาก็ เป็นการแชร์ประสบการณ์กันมากกว่าเพราะงั้นเนี่ยการที่เรามาอยู่ตรงนี้อยู่ที่ไหนเนี่ยเราไปเราก็จะมีบอกเอ้ยเนี่ยมีการฝึกจิตดูจิตแบบนี้นะเออลองมาดูไหมลองมาแบบ มาเจอเดอะแก๊งเราก่อนนะแล้วเดี๋ยวเขา
อือฮึ
advance นิดนึงแล้วค่อยมาเจอหลวงพ่อลุงลุงอะไรเงี้ยเราก็พยายามไปไหนเราก็ตั้งใจว่าเราพยายามจะรวบรวมคนที่อยู่ใกล้ๆตัวพอเราไปขยายเนี่ยเราเริ่มเจอคนมากขึ้นเจอคนที่หลากหลายสถานที่หลายประเภทบุคคลมากเนี่ย
อืม
เราก็มีการเอออยากให้แบบว่าเผยแผ่ให้กว้างขึ้นกว้างขึ้นไปเรื่อยๆแล้วครับอย่างมาที่เนี่ยเราก็ตั้งใจว่าจะมีสถานที่ที่หนึ่งที่
ค่ะ
ที่เอาไว้ปฏิบัติธรรมฝึกจิตให้คนที่อยู่ในบริเวณนี้หรืออยู่ในจังหวัดนี้หรืออยู่ในโซนภาคอีสานหรือแล้วแต่ที่ที่อาจจะไม่สะดวกมากรุงเทพมาตรงนี้บ้างอะไรเงี้ยครับก็คือตั้งใจไว้แบบนั้นว่าโอเคเราก็ค่อยๆ
อืม
พัฒนาการการ การดูจิตไปเรื่อยๆ
อืม
ประมาณนะครับ
โอ้ ชอบมากเลยค่ะ อนุโมทนากับพี่ณัฐด้วยค่ะ จริงๆแล้วชอบมากที่บอกว่าเหมือนแบบ ไม่กล้าสอนแต่อยากจะบอกต่อสิ่งดีๆอ่ะถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์อันนี้คือสิ่งที่หลวงพ่อพูดเสมอเพราะว่าเหมือนทุกคนได้รับสิ่งที่ดีอ่ะเหมือนเป็นของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตทำไมเราไม่อยากบอกต่อล่ะแล้วพี่นัทก็เป็นคนหนึ่งที่ได้บอกต่อแล้วก็หมอก็เห็นแล้วว่าทุกคนที่ได้มามาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้ร่วมกันที่ทุกคนเหมือนเข้าถึงที่พึ่งแล้วก็สัมผัสความสุขเนี่ยทุกคนสัมผัสได้ค่ะค่ะ